สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวเป๊กเกษตรแบ่งปัน วันนี้พามาชมครับ เห็ดฟางในบ่อปูนของเราครับ นี่ครับ กำลังออกมาสวยๆ อย่างนี้เลยครับ นี่นะครับ ลงทุนแค่หลักสิบครับ นี่เราก็จะได้มีเห็ดฟางกินครับ วันนี้ก็จะทำการเก็บเป็นรอบที่ 4 ครับ ถ้าท่านใดอยากมีเห็ดฟางกินเองข้างบ้าน ก็เข้าไปดูในช่องของบ่าวเป๊กเกษตรแบ่งปันทั้ง 3 แพลตฟอร์มเลยนะครับ มีวิธีการทำให้ไว้ให้เรียบร้อยครับ รับรองทำตามได้ เห็ดออกแน่นอนครับ ไม่ต้องไปตลาดก็มีเห็ดกินข้างบ้านนะครับ ถ้าทำเยอะก็อาจจะสร้างรายได้ได้นะครับ เห็ดฟางในบ่อปูนของเราดอกสวยๆ งามๆ เลยครับ ก็จะได้เก็บเรื่อยๆ ครับ น่าจะได้เก็บหลายรอบอยู่ เพราะว่ารอบนี้ก็รอบที่ 4 แล้ว เห็ดฟางของเราดอกสวยๆ ตูมๆ งามๆ เลยครับ นี่ครับ เห็ดฟางในบ่อปูน